สวัสดีค่ะ โอ้ยเราไม่ได้ลง YouTube นานมากเลยค่ะ ไม่มีข้อแก้ตัวนะคะ <laughs> วันนี้ค่ะเราจะพามาดูห้องนะคะ 1 ห้องนอน 1 ห้องน้ำค่ะ ขนาดประมาณ 47 ตารางเมตรนะคะ อยู่ตรงถนนโซน Ratchada เฮ้ย มันจะหาได้หรอห้องใหญ่ มันมีค่ะ วันนี้นะคะเราอยู่ที่โครงการศุภาลัยเวลลิงตัน 1 นะคะ อยู่บนถนนเทียนร่วมมิตรค่ะ เข้าออก Ratchada แค่เพียงประมาณ 3 นาทีก็ถึงแล้ว ไปห้วยขวางสุทธิสาร Rama9 ก็สะดวกมากๆค่ะ วันนี้เราพามาดูห้องนี้นะคะ ที่สภาพดีมาก และเดี๋ยวเราพามาดูวิวกันก่อนดีกว่า วิวเนี่ยมันจะเป็นวิวที่หันไปฝั่งศูนย์วัฒนธรรมนะคะ ด้านหลังที่เห็นตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นศูนย์วัฒนธรรมค่ะ แล้วก็มุมฝั่งนู้นตรงนี้ เป็นสถานทูตเกาหลีนะคะ ห้องนี้จะเป็นทิศตะวันตกค่ะ แต่ว่าช่วงเช้าเนี่ย มันดีมาก คือมันแบบมันไม่มีแสงมาแยงตา เราสามารถนอนตื่นสายได้นะคะ และเราก็ยังที่จะเห็นวิวฝั่งนู้นเห็นไหมคะ ตรงนู้นนะคะ ก็จะเป็นฝั่งรถไฟฟ้าสายสีส้มค่ะ จะบอกว่าทำเลในอนาคตนะคะ ถ้าเกิดว่ารถไฟฟ้าเสร็จเนี่ย ตรงเนี้ยมันเป็นพื้นที่ที่มันปังมาก เพราะว่ามันเชื่อมระหว่างสายสีส้ม สายสีน้ำตาล แล้วก็สายสีน้ำเงินค่ะ ใครที่แบบอยากหาห้องที่อยู่ใน Ratchada เข้าออกเมืองสะดวกนะคะ จริงๆปอแนะนำโครงการนี้เลยค่ะ คือ Supalai Wellington เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันดีกว่าค่ะ
เรามาดูห้องกันดีกว่าค่ะ 1 ห้องนอน 1 ห้องน้ำ 47 ตารางเมตร อยู่ชั้น 12A ค่ะ ต้องขอเกริ่นก่อนนะคะว่าโครงการเนี่ยใหญ่มากเลย มีทั้งหมด 6 ไร่ แบ่งเป็น 9 ตึกค่ะ ห้องนี้นะคะจะอยู่ตึก 2 วิวหันไปทางนอกอาคารค่ะ ทำให้มันโล่งแล้วก็โปร่งสบายตา แล้วก็ลมเข้ามาโฟลว์ดีมากๆเลยค่ะ ห้องนี้นะคะ ระหว่างห้องนั่งเล่น แล้วก็ห้องนอนเนี่ยเขาจะกั้นไปด้วยผนังค่ะ ทำให้มันมีความเงียบแล้วก็เหมาะกับการอยู่อาศัยค่ะ ส่วนห้องน้ำนะคะจะเข้าได้2ทางค่ะ ก็คือห้องนั่งเล่นหรือว่าห้องนอนก็ได้ ถ้ามีแขกหรือมีเพื่อนมาบ้าน เข้าผ่านทางห้องนั่งเล่นก็ได้ค่ะ ตอนนี้นะคะราคาเปิดอยู่ที่ 3,590,000 บาทค่ะ ตกเฉลี่ยประมาณ 76,000 ต่อตารางเมตรค่ะ จะบอกว่าหาไม่ได้เลยสำหรับคอนโด Ratchada Rama9 ที่มันจะได้ราคาที่ต่ำกว่าแสน และมีขนาดไซส์ใหญ่ขนาดนี้นะคะ ติดถนนใหญ่ไม่ต้องเข้าซอย แล้วก็ใกล้รถไฟฟ้า ใครสนใจติดต่อเราแอดไลน์มาตรงนี้หรือว่าช่องทางอื่นๆได้เลยค่ะ